ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมคนชอบเกษตรเนาะครับเนาะ พิกัดผมก็อยู่ สวนมันสำปะหลัง ของลูกสาวลูกชายครับผม ครับ ผมจะพามาอัปเดตซึ่งมื้อนี้เพิ่นได้ ทำการถอนมัน อยู่ในสวนของเพิ่นเองเนาะครับเนาะ ครับผมเลยมา พาพี่น้องมาเที่ยวมาชมเบิ่งว่า มันสำปะหลังพันแปดหนึ่ง ที่ ปลูกในป่ายางเก่า เก่ามาประมาณเกือบยี่สิบปีเนาะครับเนาะ ว่ามัน มีผลผลิตออกมาดีส่ำไหนหัวมันดกส่ำใดใหญ่ส่ำใดเนาะครับเนาะมื้อนี้เดี๋ยวผมจะพา พี่น้องเฮามาเบิ่ง พี่น้อง เอฟ ซี เฮา มาเบิ่งนำกันเด้อครับ ครับเดี๋ยวผมจะ ถอนให้เบิ่งจักสามสี่เงาสี่ต้นเนาะครับเนาะ มาเอามาสั่งเบิ่งน้ำหนัก ครับอ่ะได้พอ เอาผ่าบรรยายเด้อครับเด้อ ครับ หนึ่ง พันแปดหนึ่งครับ พัน ครับ ถอนก็ง่ายครับ สามครับ สี่ครับผม
นะครับ
ครับเอาซ้ำเนี่ยก่อนเนาะครับเนาะมันเบิดแห้ง ครับมาถึงสี่ลูกมาสั่งเบิงตาสั่งสิพอสิเอา อันนี้สั่งเบิงมาเบิ่งครับ มาเบิงแต่ละต้นแต่ละเงาครับ มันจักโล จักโลลูก
สิบสอง
อ่าสิบสองโลครับนี่ครับ
สิบสองครึ่ง
สิบสองโล เดี๋ยวครับเอา อีกสั่งเบิงอีกอันนึง จักโลลูกแล้วเนี่ย
แปดกับเก้า
อ่าตีไปแปดเครื่อง แปดโลครึ่ง อ่า อันที่สามครับผม สิบสองโล
อืมแม่นสิบสอง
แม่นมาลูก อ่าสิบสองโลครับ อันที่สาม ครับต้นที่สี่เงาที่สี่ครับผม
สิบเอ็ดครึ่ง
อ่าสิบเอ็ดครึ่งครับผม อ่าครับ สี่เงาสี่ต้น จะเรือเลี้ยวว่ามันเกือบสิบสิบโลอยู่เนาะ ครับ อ่า ครับ นี่แหละครับผลผลิตของ มันแปดหนึ่ง ที่เพิ่นปลูก อ่าอยู่ในพื้นที่ป่ายางเก่าเนาะครับนอกจากซ้ำว่าเป็นดินบุกเบิก ต้นทุนเพิ่นในใส่ได้หน่อยแห้ง ปุ๋ย หรือสารเคมีเพิ่นก็ ให้นิดเดียวครับ จนสิบ่ได้ต้องใส่ปุ๋ยเลย ครับ ใส่ใส่แต่สูตรสิบห้า ใส่น้อยๆครับใส่ บ่ถึงสามสอบสี่สอบซ้ำครับ เนื้อที่สิบเอ็ดไร่ครับ ครับ ไปเดี๋ยวผมจะพาอ่า ไปเบิ่งความที่ความห่างของเพิ่นปลูกอยู่ใน พื้นที่ ป่ายางเก่าเนาะครับเนาะ ว่ามัน เพิ่นปลูกระยะห่าง ส่ำไหน ของ ในพื้นที่ อ่าว่าง่ายๆว่าเป็นดินบุกเบิกก็ได้เนาะครับเนาะ ครับ เนี่ยระยะต้นเพิ่น เม็ดหนึ่งครับผม ครับ นี่เม็ดหนึ่งพอดีครับอยู่ตรงมือผมเนี่ย ครับเม็ดหนึ่ง ครับ เบิ่งระยะแถวครับผม ครับเนาะครับ ระยะแถว ครับ นี่ตรงมือผมนี่พอดีครับ เมตรยี่สิบครับผม ครับ ระยะแถวนี่เมตรยี่สิบเนาะครับเนาะ ระยะต้น เมตรหนึ่ง นี่ระยะจากนี่ไปนี่คือต้น ครับ ครับ คือสวนมันแปลงกับปะหลังแปลงนี่ทั้งเบิดเนื้อที่สิบเอ็ดไร่ครับ ครับ คือขั้นตอนตอนนี้อยู่เพิ่น ได้ ทำ กำลังขุดอยู่พอดี ครับ กำลังขุดกำลังเก็บเกี่ยวล่ะครับ ครับ มัน สิได้จักตันได้น้ำหนักหลายปานใดสิบเอ็ดไร่ เดี๋ยวเพิ่นถอนแล้ว ผมจะรวบรวมน้ำหนักไปให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ ว่า ผลผลิต แปลงของแปลงนี่เพิ่นสิได้หลายได้น้อยให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาโปรดติดตาม ใต้ ใต้คลิปตัวนี้ใต้คอมเมนต์เด้อครับเด้อ อีกประมาณอีกจัก ให้มันแล้วพุ่นละ คือสิบ่เกินสิบมื้อยี่สิบมื้อหรอกคือ เพิ่นก็คอยขุดของเพิ่นไปเพิ่นบ่ได้จ้างคน ครับคอยเฮ็ดเอาสิบเอ็ดไร่หนึ่ง เพิ่นว่า ครับ ก่อนอื่นส่องของคนเกษตรสอบเกษตรก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตาม ของช่องคนชอบเกษตรเนาะครับมาตลอด อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ ช่องนำเด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเฮา ได้เบิ่งอีก ครับผมก็ขอคำว่าสวัสดีครับผม